เอาปากเป่าเลยสั่น เอากองอันนั้นใส่เลย
เอากองใส่เลย
ซึ่งสมัยเก่าๆเพิ่นบ่มีดนตรีเด้อพี่น้องเอาสดๆเลยพี่น้อง เอากองหน่วยเดียวพี่น้อง พายกองก้นโลไปแล้วก็ย่างไปอีกซ้ำพี่น้องยังบ่มีรถขี่สมัยนั้น อ่ะจากนี้ก็เชิญรับฟังลำเต้ยพี่น้องเอา
โอ้ยสวยลายเดสวยงามงามตายลำลาม คนงามอายนี่เอ้ย สวยเลยเด้หากกันผู้ใดปันหล่อมา อาจลาดถาดใหญ่ตัวพนม
กองไม่ถูกกองไม่ถูก
พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ จากนี้ไปก็คือสิเป็น ใส่บาตรตักบาตรพี่น้องทำบุญบ้านเนาะหลังจากที่เสร็จจากพิธีสงฆ์แล้วพี่น้อง เสร็จจากพิธีสงฆ์แล้วก็เบิ่งบ้านใหม่พี่น้องสวยงาม ขึ้นบ้านใหม่พี่น้อง ขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่ พี่น้องหมอลำสิงเฮาได้มา ซอยงาน พี่น้อง ขึ้นบ้านใหม่ หลังจากที่ พิธีทางสงฆ์เพิ่นสวด เป็นสิริมงคลสำหรับ บ้านที่ขึ้นใหม่เนาะ แล้วบาทนี้ก็สิเป็นการทำบุญใส่บาตร ของพี่น้องเฮาที่มาร่วมงานพี่น้อง ที่มาร่วมงาน พี่น้องบรรยากาศ ผมสิให้พี่น้องเลยเบิ่ง บ้านใหม่เพิ่นพี่น้อง บ้านใหม่เพิ่น ซึ่งหมอลำสิงห์ได้มีโอกาสมา ร่วมทำบุญกับพี่น้อง เฮาทางพี่ครับผม เพิ่นกำลังใส่บาตรพี่น้อง กำลังใส่บาตร คือผู้เห็น บ้านใหม่พี่น้องบ้านใหม่ สวยหรูเลย ซึ่งบรรยากาศ ดีนะพี่น้อง อยู่ทาง นอกบ้านเพิ่น บรรยากาศสวยงามเลยอากาศโล่งพี่น้อง เบิ่งรอบๆบ้านเพิ่น บรรยากาศโล่งแจ้ง ห่างจาก มลภาวะเป็นพิษ ยับจากในเมืองจักหน่อยพี่น้อง ออกมาอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่นา พี่น้อง
เป็นแหละ
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ กำลังตักบาตรพี่น้อง กำลังตักบาตร กำลัง สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ไปใส่บาตรนำเพิ่นนะก่อนครับ สวัสดีครับผม